ด้วยความที่มีดราม่าเกี่ยวกับเรื่องของร้านข้าวมันไก่ที่ติดตราฮาลาลไก่ที่มีการมาจำหน่ายเป็นข้าวมันไก่เนี่ยมันมีร่องรอยการถูกเจาะคอ เกิดข้อสงสัยกลายเป็นดราม่าขึ้นมาครับเนื่องจากพี่น้องมุสลิมรู้สึกว่าไก่นี่อย่างนี้มันไม่ฮาลาลนี่นา โดยที่ทำให้คนที่เป็นผู้ที่อคติกับมุสลิมอยู่แล้วเนี่ยก็เข้ามามีการใช้คำพูดที่รุนแรงฮาลาลคืออะไรทำไมต้องอาหารฮาลาลฮาลาลเนี่ยมาจากคำว่าฮาลาลันเนี่ยหมายถึงสิ่งที่อนุมัติและได้รับการอนุมัติตามหลักการศาสนาอิสลาม คือความเข้าใจผิดเรื่องของฮาลาลเนี่ยถึงขนาดเข้าใจว่าเป็นอาหารของมุสลิมเท่านั้น แล้วเวลาที่มีผู้ที่อคติกับอิสลามและไม่เข้าใจเนี่ยเวลาที่มีตราฮาลาลเนี่ยบางคนอุ้ยไม่กินเลยแอนตี้เลยมีตราฮาลาลซึ่งจริง ๆ แล้วเนี่ยตราฮาลาลเนี่ยเหมือนกับคล้ายๆอย.อ่ะบอกมุสลิมว่าอาหารเนี้ยถูกต้องตามกระบวนการศาสนาอิสลามกินได้ และตราฮาลาลเนี่ยที่อยู่ในบรรจุภัณฑ์ต่างๆ ส่วนใหญ่แล้วเป็นเจ้าของที่ไม่ใช่มุสลิม แล้วเขาขอตราฮาลาลทำไม เป็นข้อบังคับไหมไม่ได้เป็นข้อบังคับตามกฎหมาย แต่เพียงแค่สินค้าบริโภคใดที่มีตราฮาลาลเนี่ยคนที่เป็นมุสลิม จะรู้ว่าผ่านการคัดกรองจากกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยในกระบวนการ วัตถุดิบวิธีการ สินค้าผลิตในประเทศไทยไม่ต้องขอตราฮาลาลได้ไหมได้ แต่เพียงแค่ว่าพี่น้องมุสลิมก็จะเมื่อไม่เห็นตราฮาลาลเนี่ยก็จะเห็นแล้วว่าอ๋อไม่ได้ผ่านการตรวจสอบจากกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย เขาก็จะไม่บริโภคก็แค่นั้นเอง คืออย่างนี้ครับไม่ได้มีข้อจำกัดในเรื่องนี้ ไม่ใช่มุสลิมก็สามารถประกอบอาหารได้แต่วัตถุดิบและกระบวนการเนี่ยต้องตรวจสอบได้ว่าเป็นไปตามหลักฮาลาลเห็นไหมมุสลิมจะกินได้ฮาลาลไม่ใช่ว่าไม่มีแค่สุกรอย่างเดียว แต่เนื้อสัตว์ทุกประเภทไม่ว่าจะเป็นไก่วัวแพะ ถ้าไม่ได้มีการผ่านกระบวนการเชือดตามด้วยพระนามของพระเจ้าเนี่ยมุสลิมก็จะทานไม่ได้ ยกเว้นสัตว์ทะเล หรือแม้แต่เบเกอรี่ก็เช่นกันนะ ถ้ามีส่วนผสมของแอลกอฮอล์มุสลิมก็จะกินไม่ได้เช่นเดียวกัน เพราะเหล้านั้นเป็นส่วนหนึ่งในข้อห้ามของหลักการศาสนาอิสลามทำไมไก่ที่เป็นประเด็นเนี่ยถึงไม่ฮาลาลตามหลักการอิสลามเนี่ยการดับชีพสิ่งมีชีวิตเหล่านี้การเชือดสัตว์เพื่อเป็นอาหาร จะต้องให้สิ่งมีชีวิตเหล่านี้ไม่ทรมาน มีดที่ใช้ต้องคมตัดผ่านหลอดลมหลอดอาหาร และเส้นเลือดใหญ่ให้ขาดและทำให้สิ่งมีชีวิตเหล่านี้เจ็บปวดน้อยที่สุด แต่การเจาะเนี่ยมันผิดเงื่อนไขอ่ะเพราะว่าสิ่งมีชีวิตเหล่านี้จะทรมานมาก เมื่อกระบวนการมันไม่ถูกต้องเนี่ยก็จะไม่ได้มีการกล่าวนามพระเจ้า คือพูดง่ายๆ ไม่ได้ขออนุญาตพระเจ้าอ่ะก่อนที่จะทำการจะนำสิ่งมีชีวิตเหล่านี้มาเป็นอาหาร ดังนั้นไม่เข้ากระบวนการก็เลยไม่สามารถที่จะรับประทานได้ ถามว่ามุสลิมเนี่ยยุ่งยากไหมเขาจะตอบว่าไม่เห็นยุ่งยากตรงไหนเลย ตรงนี้ขึ้นอยู่กับวิธีการมอง ถ้ามีอาหาร 100 อย่างถูกห้ามกิน 50 คนโฟกัสที่ 50 ที่ไม่ได้กินจะรู้สึกลำบาก แต่สำหรับมุสลิมเราโฟกัสที่ 50 ที่เรากินได้ก็เลยไม่ได้รู้สึกถึงความยากลำบากเกี่ยวกับชีวิตแต่อย่างใดนะครับในหลักการอิสลามที่ ได้ถูกจารึกไว้ 1,400 กว่าปีในสมัยของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยเรื่องของความสะอาดเป็นความมหัศจรรย์มาก คุณผู้ชมทราบใช่ไหมคือถ้าเกิดภาชนะเราเนี่ยถูกสุนัขเลีย ซึ่งน้ำลายสุนัขเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่ฮารอมเราจะต้องมีการล้างน้ำ7ครั้ง และหนึ่งในครั้งของ 7 นั้นเนี่ยคือน้ำที่ผสมดิน วิทยาศาสตร์ในปัจจุบันมีความก้าวหน้า ปรากฏว่าในน้ำลายของสุนัขเนี่ยมีสิ่งซึ่งเป็นเชื้อโรคเป็นเชื้อแบคทีเรีย ที่จะนำมาสู่โรคภัยไข้เจ็บเนี่ยมากมายนักนะครับ และไม่สามารถชำระด้วยเพียงแค่น้ำเปล่า แต่ต้องล้างด้วยน้ำดิน และปรากฏว่าคุณสมบัติของน้ำที่ผสมดินเนี่ยสามารถชำระล้างบรรดาแบคทีเรียและเชื้อโรคทั้งหลายเนี่ยออกจากจานชามได้นะคุณผู้ชม ซึ่งในอดีตเนี่ยในขณะที่วิทยาศาสตร์ยังไม่สามารถที่จะพิสูจน์ได้ ผู้ที่ศรัทธาทำเพราะศรัทธาไม่ใช่เพราะพิสูจน์ได้ แต่ปัจจุบันเนี่ยอัลลอฮ์ทรงเมตตาให้สามารถพิสูจน์ได้ ซึ่งเราก็อาจจะอนุมานว่าอ๋อเพราะเหตุการณ์เพราะเหตุผลนี้หรือเปล่าวัลลอฮุอาลัมเราไม่รู้ แต่เรารู้ว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งต้องห้าม แล้วเราก็ไม่ได้รับประทาน ดังนั้นเนี่ยการที่สินค้าหรือว่าแพคเกจจิ้งบริการต่างๆเนี่ยที่ต้องการที่จะรับตราฮาลาลเขากำลังมองดูถึงมุสลิมทั่วโลกเนี่ยมีจำนวนเท่าไหร่ ปัจจุบันเนี่ยสถิติมุสลิมทั่วโลกมี 2,000 กว่าล้าน ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าใครสักคนหนึ่งเป็นเจ้าของกิจการในประเทศไทย แล้วก็มีมุมมองของทางธุรกิจว่าอยากที่จะทำเรื่องของอาหารฮาลาลเนี่ยเพื่อจะไปเจาะกลุ่มเป้าหมายที่เป็นมุสลิม ถามว่าไม่ต้องขอตราฮาลาลได้ไหมได้ในบางประเทศนะ แต่เมื่อท่านเอาไปขายจะไม่มีคนซื้อ นี่คือประเด็น ดังนั้นเนี่ยสินค้าของพี่น้องต่างศาสนิกในประเทศไทย หรือจะเป็นมุสลิมก็ตามเนี่ยเวลาจะเอาไปขายเพื่อกลุ่มเป้าหมาย 2,000 กว่าล้านคนเนี่ยเขาก็จะต้องขอตราฮาลาลก็แค่นั้นเอง